เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับใหม่นะคะ
ทำไมเราไม่ครบแปดละย่า
เดี๋ยวมันบ่ายแล้ว
ของค่อยก็ไม่ครบเหลือน้อยหนึ่ง้
ไม่ครบนะฮะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆโอ เมฆดำ
มาอีกแล้ว
เมฆดำพรึบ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 โอ้โห
ตอนนี้เราต้องไปหาผ้าใบ
อ่ะ
โอ้
นี่นะคะ
โหเมฆดำมาอีก้แล้ว
โอ ย
โอ้โหอยู่นั่นแหละโอ้โหอยู่นั่นแหละ
เพราะว่าตอนนี้เรา
โอ้โห
อ้าวโอ้โ
ไม่ได้
ฟ้าเฟ้อท้องฟ้ามืดทึมโอ้
ห
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โห
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้นี่นะครับเบื้องหลังการทำงานนี่นะโอ้ยเนี่ย
ฟ้า แต่ว่าก็ดีนะต้นอันนี้เราจะได้สวยงาม
โอ้ตก โอ้โหนี่นะคะ
ต้นอะไร
นี่
คอสมอส
คอสมอ
โอ้
ส
หญ้าโรซี่
ฝนตก
ยาโรซี่ปอเทือง
ปอเทือง ดาวเรือง
ดาวเรืองของเราบาย
สารพัดนะฮะ
เดี๋ยวเราเก็บนี่ก่อน
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันเนาะ
พักก่อนเดี๋ยว
พักกินข้าวเที่ยงก่อนเติมพลังก่อน
โชคดีเหลือเกินว่า
ฝนหยุดแล้ว
ฝนหยุดตกแล้ว
ใช่
โอ
โอ้หมดไปหมดไป้ ฝนตกกัน
มันสูงกว่ากล้อง
สูง อ่ะเนี่ย
ไป
เรายกหรือว่าต่อกันหรือว่ายังไง
ไม่ยกเลยต่างคน
ยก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 ใคร
ยกเลยฮะยก
ต่างยกช่วยกัน
ยกมัน
เลย
ช่วยกัน ช่วยกัน
ปะ
โอ้สวัสดีค่ะพี่ไปรษณีย์ โอ้วันนี้พนักงานเราจะช่วยกันยกนะ
ไม่มี ไม่มี
เนี่ยเดี๋ยวเราจะช่วยกันยกไปรษณีย์มาแล้ว
อืม
เราแพ็ค FC อาจจะ
ไม่
ว่าเราหายไปไหนเนาะ
ไม่ได้ ไปซื้อกล้องนี้มันทะลุต้นไม้เลย
ฮะ
มา
มันทะลุต้นไม้เลย
ตรงนี้ก่อน
FC อาจจะ
ป่ะ
เออ
โอ้
ว่าเราห่างหายไปไหนเราแพ็คปลาร้าอยู่นะ FC นะ
ราคาเท่าไหร่
โอ
ไม่กี่บาทไม่กี่บาท
้
40,000เองเหรอ
น้ำปลาร้าของเราแพ็คเสร็จเรียบ้ร้อย
โอ 40,000ของเราจะ
ไปนะครับสิ
ได้เวลาขนของ
ไปรษณีย์มาแล้วเราก็ช่วยกันขนไป
ไปช่วยกันขน
เนี่ยอยู่ทางนี้ฮะอยู่ทางนี้ค่ะ
เราก็จะช่วยกันทุกคนเลย
ช่วยกันทุกคนช่วยกันทุกคน
เอาไปแล้วมาหองกันของป้านะมาท่ายเพื่อมาเสือ
ช่วยกันทุกคนเลย
เจ็ดพนักงานกับสอง
สองหนุ่ม
ไปรษณีย์
สองหนุ่มไปรษณีย์ไป
เดี๋ยวเอาคนข้างในมันก้อนมาแล้วกล้องนี้มัน
ช่วยกันช่วยกัน
มาคุณผู้ชมมาให้กำลังใจ
ก้อน มันอยู่ในเรือนก็ได้
ช่วยกันช่วยกัน
ด้วยนะครับผม ไม่มีกล่อง
ข้างในก็มี
น้องน้ำมนต์ยกไปก่อนเลยนะคะ
กี่กล่องยังไม่ได้นับเลยเด้อน้ำมนต์ไปแล้ว
น้ำมนต์ไปก่อนเด้อนับ
2
สอง
3 4 5 6
นับไปเรื่อยๆแล้วกัน
7 8 9อ้าว 9 10 11 12 13
ต้องมาโทร
15 16อ่ะของคอย16แล้วเด้ออ่ะนะ
ไม่ส่งมา
18
ดาด้าไม่ต้องเดินกันมั้งหรือว่ายังไง เดินด้วยป่ะ
7 18
ของดาด้า17 18ใช่ไหม เดี๋ยวคอยยืนนับตรงนี้
เออ
17 18 17 18 19 20 21 21มา
21กับใคร
นี่กับเสือ
จะได้รู้
21
จะได้จำได้
22 23 24
กับน้ำมนต์
กับน้ำมนต์
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะ
24แล้ว24 25 26 27ป้าไทยบ้าน27 28 29 30 31 32 33 33 34 35 36
แล้ว น้ำปลาร้าไปแล้ว
36 36แล้ว36แล้ว37 38 39ของน้องน้ำมนต์
อืม
39กล่องแล้ว
อ่า
39 40 41 41 42 43 44 44แล้ว45 46 47 48อันนี้ไม่ใช่อันนี้เซรั่มเนาะ
อืม
40 1 48 49กับเซรั่ม48 48อันนี้แยกก่อนนะ แยกไว้ก่อน48 49 50 51 52 53 54 55 56
แย่เมื่อวาน
เอามาไว้ตรงนี้56อันนั้นเซรั่ม6 57 58 59 60 61 61กับย่าชิ61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 70ป้าเทบ้าน71 72 73 74 75 76เสือพาไป 6 77 78ย่าชิ โอ้โหเราเกือบร้อยกล่องแล้ว78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 89น้องน้ำมนต์89 90 91 91
แล้วก็จะมี ครีม
91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107
นี่บ้าไฟ
เออ ครีม
ดีนะฝนก็หยุดให้เราพอดีนะ
ใช่แล้ว 107 108 109 120 121
เป็นมาได้
121
เป็นนับแถว
121 122 123 124 125 126
ตอนแรกเสียงดัง นับไปนับมาแผ่ว
127 128อ้าว128แล้ว
รถ
128แล้ว129 30 131กล่อง
131งวดนี้
เป็นอะไร
131
เออ 131
131 โอ้131ครับ FC ท่านผู้ชม
อ่าโอ้โหฝนก็เป็นดินเป็นใจเนาะ
ฝนก็เป็นใจมากเลยท่านผู้ชม
โอ้ย เนี่ย
มนอยู่ตรงนั้นก่อนมนอยู่ตรงนั้นก่อน
ยังไม่ถึง8 นาที
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยฮะน้องน้ำมนต์ฮะ
เอาอย่างนี้เราทุกคนไปยืนขอบคุณ FC ด้วยกันดีกว่า
ไปยืน ไป
อืมอืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุน
เรา อ่ะมนต์อะไร มาทางนี้ยืนมนต์ทางนี้กล้อง
เอามันอยู่ตรงกลาง
มันจะได้ไหม
จะได้เห็นกล้องไหม
ไป
อ่ะ
ฮะ
ไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
มายืนตรงนี้
FC ทุกคนเลยออเดอร์
สูง โอเคโอเค
มา
เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คต่อในช่วงบ่าย
แล้วก็ขอบคุณ FC ค่ะ
หรือเมื่อกี้นี้
การทำงานของ
1 2 3
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีที่สั่งของ
ขอบคุณที่
ลุงป้าปลาร้านัวนะคะ
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนครับ
ครับ
มาพูด
ทั้ง
ค่ะ
มาพูด
น้ำปลาร้าอาหารทะเลครีม
สวัสดีค่ะพอแล้ว
ดูคลิปอย่างน้อย
อาหารเสริม
5 นาที
5 นาทีดูให้จบคลิปเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้มีหลายท่านมีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านสั่ง
ขอบคุณค่ะ
เออ
น้ำปลาร้าให้ YouTube
ใคร
โอ้ขอบคุณ